ท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show My World นะครับกับการรีวิวการ์ดยูกิแปลไทยนะครับผม deck ในวันนี้นะครับมีชื่อว่า deck Curse Eye นะครับ หมายเลขหนึ่งห้าสี่หนึ่งนะครับผม เป็นเวอร์ชั่นแปลไทยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามา แกะกันเลยนะครับ อ่าแกะกันสดๆไปเลยโอเคนะครับต่อจากนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนการนับนะครับหนึ่ง สอง สิบสอง ทำไมได้สามสองวะ จริงๆคลี่การ์ดดีแล้วนะไม่น่าจะติดกันแต่ว่ามีสามสิบสองแผ่นนะครับแปลกจังเลย อันนี้คือคลี่ดีแล้วนะ นะครับอ่ะไม่เป็นไรสามสองก็สามสองครับ โอเคเอาแผ่นปกวางไว้ก่อนแล้วกันนะวางไว้มุมนี้แล้วกัน อ่ะโอเคเรามาดูรายละเอียด แต่ละแผ่นกันเลยนะครับว่ามีการ์ดแบบไหนบ้างสวยงามหรือเปล่าและความสามารถยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เริ่มต้นที่ แผ่นแรกนะครับเป็นรูปคล้ายๆหุ่นยนต์นะครับที่มีปีกสีทอง มองเผินๆคล้ายๆตัวละครใน ROV ตัวหนึ่ง นี่ฮะ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นเอ่อโอ้โหตัวหนังสือเล็กมากผมมองแทบไม่เห็นเลย นักรบ Exceed Effect นะครับ รูปแบบสี่ดาวนี่ครับ number สามสิบเก้านะครับเดี๋ยววางไว้ก่อน ไปถัดมาเลยครับ อันนี้เป็นรูปเอ่อ คล้ายๆตาปีศาจนะตรงนี้นะครับ มันคือการ์ดอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอมองใกล้ๆ เราสามารถสั่งใช้งาน Forbidden โอ้โหชื่อภาษาอังกฤษยาวมาก ก็ประมาณว่าการ์ดใบนี้ก็ใช้ turn ละหนึ่งครั้งเมื่อนำการ์ดนี้ใช้งานให้อัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีคำว่า Curse Eye อยู่ในชื่อจากบนมือหรือในสุสานของเราหนึ่งตัว ถ้ามีการ์ดเวท Curse Eye of Selen เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีคำว่า Curse Eye อยู่ในชื่อจาก deck ของเราได้หนึ่งตัวอือหือ โอเคไปถัดมาเลยแล้วกันครับ อันนี้ครับเป็นรูปเอ่อ คล้ายๆอะไรอ่ะคนนี้คล้ายๆอัศวินนะ เพราะว่ามีแสงออร่ารอบตัวแต่อันนี้เป็นแสงออร่าแบบมืดๆนะครับเป็นการ์ดกับดักนะครับ เขาบอกว่าเป็นการ์ดเอ่อ เห็นนะรายละเอียดคือเรียกนำ monster บนสนามกลับขึ้นมือเจ้าของหนึ่งตัวนะครับ อืมน่าจะ ใช้งานได้ ไปถัดมาครับเป็นรูปแสงสว่าง แบบนี้นะครับการ์ดเวท ความสามารถคืออะไรเอ่ย ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วอัญเชิญ fusion monster จาก Extra Deck ของเราหนึ่งตัวอ๋อ คล้ายๆการ์ดฟิวชั่นนะเนาะ อันนี้ครับอันนี้เป็น นกนะครับ สีดำไม่ใช่อีกานะน่าจะเป็นนกติด เครื่องจักรด้วยนะครับ เป็นสัตว์นกเอฟเฟกต์โอ้สัตว์คำว่าสัตว์สัตว์นี่ชัดมากนะครับ ไปที่ใบถัดมาเลยครับ อันนี้ครับเป็นพายุหมุน นะครับการ์ดกับดักครับ ก็เป็นการ์ดที่ ทำลายการ์ดเวทหรือการ์ดกับดักบนสนามมากสุดสองใบนะครับคลาสสิกสุดๆ ถัดมาครับ คล้ายๆพวกหม้อละโมบนะครับ แต่อันนี้ก็คือ ไหแอบโลภนะครับ อืม ก็ความสามารถก็น่าจะเป็นการตรวจสอบการ์ดสามใบนะครับใน deck ของเรา จากนั้นนำขึ้นมือหนึ่งใบส่วนการ์ดที่เหลือให้กลับเข้า deck ของเราและสลับ deck นะครับโอ้โหอันนี้สวยครับ เป็นรูปเอ่อเพลิงที่สวยงามมาก มันคือการ์ดน่าจะเป็นการ์ดกับดักนะ ผมเพิ่งเคยเห็นการ์ดกับดักที่ รูปสวยอย่างนี้นะ เป็น การ์ดประเภท ถ้าการ์ดเวทหรือการ์ดกับดัก ทีมฝ่ายตรงข้ามถูกใช้งานใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าในสนามของเรามีคำว่า Curse Eye อยู่ในชื่อการ์ดใบนั้นจะไร้ผล อ๋อโอเค ถ้าเขาเปิดการ์ดกับดักหรือการ์ดเวทการ์ดเขาจะไร้ผลนั่นเองครับ เออดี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  อ่านพอเข้าใจคร่าวๆนะครับ อันนี้ล่ะคืออะไร เป็นการ์ดเวทนะครับ รูปเครื่องจักรกลไกอะไรสักอย่างหนึ่ง ความสามารถคืออะไรครับ ให้เลือกทำลาย การ์ดเวทมนต์หรือการ์ดกับดักบนสนามหนึ่งใบอ่า ก็ดีนะ ทำลายการ์ดเวทหรือกับหลักกับดักบนสนามเนี่ยครับ ถัดมาล่ะคืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นคล้ายๆ viper นี่ครับ งูพิษ หรือมังกรพิษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความสามารถครับ เขาบอกว่าใช้ได้ turn ละหนึ่งคิวครับ ใช้เมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ อัญเชิญแบบพิเศษ monster ลงในสนามในสภาพโจมตีนะครับ แล้วก็ถ้าในสนามของเรามี monster ที่มีคำว่า Curse Eye อยู่ในชื่อ เมื่อ monster ที่ถูกควบคุม ให้ออกจากสนามให้ทำลายการ์ดใบนี้ โอ้ สุดยอด ถัดมาครับ อือหือการ์ดสวยอีกแล้ว แนวอัศวินเบอร์ชอบนักการ์ดแนวนี้ ให้ความรู้สึกฟุ้งฟิงเป็นอย่างมากครับ มันคืออ่า อสูร link effect นะครับ monster สองตัว สวยงาม ถัดมาครับกับการ์ดใบนี้ อ่าคล้ายๆมังกรเหมือนกันนะครับ อ่าใช่มันคือมังกรครับ มังกร fusion effect นะครับ มังกรธาตุความมืด ใช้โทเค็นสองตัวนะครับ กี่ดาวเนี่ยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดดาวนะครับ สุดยอด อีกหนึ่งตัว อ้าว อันนี้แหละ อ้าว มาแนวไหละโมบอีกแล้วครับ การ์ดเวทนะครับ การ์ดนี้นะครับ สั่งใช้งานในช่วงเริ่มต้น main phase ที่หนึ่งนะครับ โดยสุ่มรีมูฟการ์ดจาก Extra Deck ของเราในสภาพคว่ำหน้าออกนอกเกม สาม หรือ หก ใบนะครับ จากนั้นจั่วการ์ดจาก deck ของเรา หนึ่ง ใบ ต่อจำนวนการ์ดที่ถูกรีมูฟออกนอกเกม สาม ใบ หลังจากที่การ์ดใบนี้ถูกใช้งานในส่วนที่เหลือของ turn เราจะไม่สามารถจั่วการ์ดโดยไร้ผลจากเอฟเฟกต์ของการ์ดได้นะครับ ถัดมาครับกับการ์ดใบนี้ มังกรหุ่นยนต์นะครับ ปีกหักด้วยโดนไฟฟ้าช็อต การ์ดกับดักนะครับ ความสามารถนะครับ หากบนสนามของเราไม่มีการ์ดนี้อยู่เลยนะครับ เราสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้บนมือ ให้เลือก monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัว เอฟเฟกต์ของ monster ที่ถูกเลือกจะไร้ผลจนกระทั่งจบ turn ว้าว สุดยอดแฮะ อ้าว การ์ดใบนี้คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับ กับการ์ดอ่าเจ้าแกะสี่สีสี่ตัวนะครับ สายการ์ดเวทอีกแล้ว ใน turn ที่การ์ดนี้ถูกใช้งานนะครับ เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญ monster ตัวอื่นได้อีก แต่เราจะสามารถอัญเชิญแบบเซตคว่ำได้นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้งานนะครับ ให้อัญเชิญแบบพิเศษ โทเค็นแพะ เผ่าสัตว์ป่า ธาตุดิน เลเวลหนึ่ง พลังโจมตีศูนย์ พลังป้องกันศูนย์ ลงสนามของเราในสภาพป้องกันสี่ตัว โทเค็นเหล่านี้ไม่สามารถใช้ในการบูชายันเพื่ออัญเชิญ monster ด้วยวิธีการบูชายัญได้ ถัดมาครับกับการ์ดใบนี้ครับ การ์ดใบนี้นะครับ เราสามารถสั่งใช้งานภูมิปัญญาแห่ง Artifact การ์ดใบนี้ใช้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น ใน turn จะสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ได้ เราจะไม่สามารถเข้า Battle Phase ได้ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้งานให้อัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีคำว่า Artifact อยู่ในชื่อจากใน deck ของเราหนึ่งตัว หากการ์ดใบนี้ถูกทำลายโดยผลของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามในขณะที่อยู่ในการครอบครองของเรา เราสามารถเลือกทำลายการ์ดบนสนามได้หนึ่งใบ อู้ เป็นการ์ดที่ดีอีกแล้วครับ ถัดมาครับกับการ์ดใบนี้ครับ ดูความสามารถที่มันเป็นคล้ายๆสล็อตเนาะภาพนี้นะครับ ความสามารถคืออะไรครับ การ์ดใบนี้นะครับ เมื่อโจมตี monster ถูกทำให้ไร้ผลนะครับ เราสามารถใช้งาน Double Up ซานก็คือการ์ดใบนี้แหละ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้งานนะครับ ให้เลือก monster ที่ทำให้การโจมตีไร้ผลในช่วง Battle Phase นี้ monster ที่ถูกเลือกจะสามารถโจมตีได้หนึ่งครั้ง และหากเราทำสำเร็จ ในช่วง Damage Step นี้พลังโจมตีของ monster ที่ถูกเลือกจะถูกเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ โอ้โห มาสวยอีกแล้วครับกับการ์ดใบนี้ครับ นักรบ Exit Effect นะครับ สวมเกราะสวยงามนะครับ ไปเลยละกัน อันนี้เป็น เฮ้ย อันนี้เป็นรูปเหมือน การ์ตูนอยู่ด้านหลังนะครับ แต่เท่ อันนี้เป็นเหมือนดวงตาสวมเกราะสวยงาม ความสามารถคร่าวๆครับ ก็ เอ่อ monster ที่มีคำว่า Curse Eye นะครับ อยู่ในชื่อนะครับ เราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ ได้ turn ละหนึ่งครั้งนะครับ monster ที่ สวมการ์ดใบนี้นะครับ จะไม่สามารถถูกเลือกหรือทำลาย จากเอฟเฟกต์ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ เป็นการ์ดสวมใส่เหรอ น่าจะใช่นะ ใบถัดมาครับกับภาพนี้ เป็นแนวสัตว์ประหลาดนะครับ ความเอ่อสามดาวนะครับ เป็นเอ่อ อสูรเอฟเฟกต์นะครับผมนี่ ดูคร่าวๆแล้วกัน มาแนวการ์ดเวทอีกแล้วนะครับ กับการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้นะครับ ความสามารถคร่าวๆนะครับ ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้นะครับ ถูกใช้งานนะครับ ให้ remove monster ที่อยู่ในสุสานของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามออกนอกเกมหนึ่งตัวหากเราทำสำเร็จนะครับ จนกระทั่งจน turn ถัดไปนะครับ เอฟเฟกต์ของ monster ที่มีตั้งแต่ต้นเหมือน monster ที่ถูก remove ออกนอกเกมด้วยวิธีนี้และเอฟเฟกต์ของ monster ที่ถูก remove ออกจากเกมด้วยวิธีนี้จะทำให้ถูกไร้ผลนะครับ ใบถัดมาครับผม อสูรเอฟเฟกต์ครับผม ก็อสูร คล้ายๆงูนะครับ อืม ก็สามดาวครับ สวยงาม ใบถัดมาครับกับการ์ดใบนี้ครับ ตัวละครผู้หญิง ก็รูปร่างหัวฟู มองเผินๆคล้ายๆเมดูซ่านะครับ สี่ดาวนะครับ คืออสูรเอฟเฟกต์นะครับ ก็เป็น การ์ดอ่า monster ทั่วไปนะ มาแนวการ์ดเวทอีกแล้วครับผม กับภาพใบนี้ อันนี้คือเป็นรูปโลกโดนแรงกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ครับถูกใช้งานนะครับ ให้นำการ์ดเวท field จาก deck ของเราขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ สุดยอด ฮะ อันนี้ก็มาแนว สวมสวมใส่อีกแล้วนะครับ การ์ดสวมใส่นะ อ่ะ ก็ ข้ามเลยแล้วกัน ก็พอรู้อยู่ โอเค ใบถัดมาครับ นี่อันนี้เป็นเอ่อผู้ใช้เวทนะครับ Junior Effect นะครับ หนึ่งดาวนะครับผม ก็เป็นรูปตัวละครมีปีกนะครับ ใบถัดมาครับกับการ์ดใบนี้ครับ อันนี้เป็นเอ่อ Undead Junior Effect นะครับ สามดาวนะครับผม อ่ะ มาที่ การ์ดเวทอีกแล้วครับ ก็ความสามารถคร่าวๆของการ์ดนี้นะครับ รู้สึกว่าเราจะสามารถสั่งใช้งาน Curse of Curse Eye ได้ turn ละหนึ่งครั้ง การ์ดใบนี้สามารถสั่งใช้งานเมื่อสนามของเรามี monster ที่มีคำว่า Curse Eye อยู่ในชื่อ จะสามารถทำลายการ์ดเวทหรือกับดักของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบนะครับ ถัดมาครับกับการ์ดนี้ อันนี้เป็นรูปคนนั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับ ความสามารถคร่าวๆคือเราสามารถ remove นะครับ monster หรือการ์ดที่มีคำว่า Curse Eye นะครับ อยู่ในชื่อจากสุสานออกนอกเกมหนึ่งใบนะครับ ถัดมาเลยนะครับกับการ์ดใบนี้นะครับ ใบนี้เป็นอ่ารูปอ่าคนคนหนึ่งนะครับ ที่น่าจะเป็น แนวอสูรนะครับ มันคือการ์ด อสูรเอฟเฟกต์นะครับ monster สี่ดาวนะครับผม โอเค ไปถัดมาครับผม กับการ์ดรูปปราสาทกับพระจันทร์นะครับ ความสามารถการ์ดใบนี้คืออะไรเอ่ย ในช่วงคำนวณ damage ความเสียหายนะครับ เราจะสามารถสร้างความเสียหาย จากการต่อสู้ที่ได้รับนะครับ ให้กับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ใบถัดมาครับกับภาพนี้ครับ เป็นน่าจะเป็นภาพดาบนะครับ รูปนี้ นะ เป็น นางฟ้าเอฟเฟกต์นะครับ monster ห้าดาวนะครับ ผมมองไม่ค่อยเหมือน นางฟ้าเลยอะนะครับ แต่มันก็คือการ์ดนางฟ้านะอ่ะโอเค ใบถัดมาเลยครับ กับการ์ดใบนี้ครับ แนวอัศวินนะครับ เป็นการ์ดเวทเนาะความสามารถของการ์ดเวทใบนี้ก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้งานนะครับ ให้ประกาศชื่อการ์ดมา หนึ่งชื่อนะครับ จากนั้นให้รีมูฟการ์ดที่มีชื่อเหมือนกัน กับที่เราได้ประกาศนะครับ แล้วก็เอาออกนอกเกมหนึ่งใบนะครับ ใบถัดมานะครับกับการ์ดใบนี้ครับ การ์ดนางฟ้าเอฟเฟกต์นะครับ monster ห้าดาวนะครับผม อ๋อ ก็เป็นนางฟ้าตรงนี้เนาะ อ๋อ โอเค แล้วก็มาถึงใบสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ การ์ดที่ความสวยงามระดับมากนะครับ มันก็คือการ์ดใบนี้ครับผม โอ้สวยงามมากเลยนะครับ มันคือ อสูร Link Effect นะครับ monster ตัวนี้ นะครับ ไม่มีดาวบนหัวนะครับ แต่ว่าก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ deck นี้ผมชอบการ์ดอยู่สองใบนะครับ ก็คือใบเนี้ยกับใบนี้ เนี่ย มีลักษณะคล้ายๆกันด้วยนะครับ แล้วก็สวย ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ เออ สวยงามมากเลยนะ แล้วก็เช่นเคยนะครับผมก็ขอพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าการ์ดยูกิแปลไทยนั้นไม่ใช่การ์ดแท้นะครับ ไม่เหมาะกับการเอาไปแข่ง battle หรือว่า นำไปประมูลนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่การ์ดแท้นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อยากสนับสนุนการทำคลิปของเรานะครับ ก็สามารถ donate ได้นะครับที่ True Money Wallet นะครับ ตาม คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอ หรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ เราจะได้นำเงินบริจาคในส่วนนี้ไปซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูใน part ๆต่อไปนะครับ เพราะว่าสต็อกที่มีอยู่ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะไม่มีการ์ดมารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็ฝากสนับสนุนหน่อยละกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บ๊ายบายครับ